ดิฉันชื่อกนิกาโสรพันธ์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ดิฉันชื่อนินพินิจพันธ์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ดิฉันชื่อปิยนุช หลาเพียรระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
พวกเรามาจากสกลระดับตำบลละลวด สกลระดับอำเภอชำนิ
ชื่อ
โครงการ ที่ตากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรพลัง
งานแสงอาทิตย์ ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากในชุมชนของเรามีผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรหลายชนิด เช่น พริก เราต้องการถนอมอาหาร จึงได้คิดทำโครงงานที่ตากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร พลังงานแสงอาทิตย์ขึ้น เพื่อมีใช้ในครัวเรือน และช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าค่ะ
วัตถุประสงค์มีดังนี้ 1. เพื่อศึกษาการทำที่ตากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร พลังงานแสงอาทิตย์ 2. เพื่อมีที่ตากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร พลังงานแสงอาทิตย์ ไว้ใช้เองในครัวเรือนได้
อุปกรณ์ดังนี้ สว่าน ตลับเมตร ตะปู มีด ถาด พลาสติกใส ตะแกรง แล้วก็ไม้ไผ่ ข้อมูลการดำเนินงาน 1. ศึกษาข้อมูล 2. เตรียมอุปกรณ์การทำ 3. ลงมือทำแผนงานที่วางไว้ดังภาพค่ะ
ผลสรุปการทดลองการศึกษาที่ตากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร พลังงานแสงอาทิตย์ เรานำพริก 2 กิโลกรัมมาตากภายในเวลา 5 วัน ตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 16 นาฬิกา และนำไปชั่งน้ำหนักและบันทึกผลค่ะ
ดิฉันได้ไปสำรวจที่ตลาด ได้ทดลองซื้อพริกมา 2 กิโล มาเปรียบเทียบกับพริกที่ดิฉันตาก ปรากฏว่าน้ำหนักใกล้เคียงกันค่ะ
แสดงว่า ที่ตากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรพลังงานแสงอาทิตย์ สามารถใช้งานได้จริง ประหยัดพลังงานไฟฟ้า นอกจากตากพริกได้ ยังตากปลาได้ ตากกล้วย ตากสมุนไพร และยังถนอมอาหารได้ค่ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนในการทำโครงงานครั้งนี้ จนเสร็จสิ้นด้วยดี ขอขอบคุณผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอชำนิที่จัดให้มีโครงการนี้ขึ้น ขอบคุณครูสกร.ระดับตำบลละรวดที่คอยชี้แนะแนวทางการทำโครงงาน หากผิดพลาดประการใดจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในการทำโครงงานครั้งต่อไปให้ดีขึ้น